มาต่อกันที่คู่จิ้นอย่างบิวกิ้นแล้วก็พีพีนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็อยากจะเห็นผลงานของทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งหลังจากจบโปรเจกต์ bkpp ไปนะคะ ทั้งคู่แอบบอกเลยค่ะว่าน่าจะมีผลงานเพลงด้วยกันอีกค่ะ พีพี กฤษฏ์นะคะได้ควงคู่บิวกิ้น พุฒิพงศ์เผยความรู้สึกเลยนะคะว่าทั้งใจหายแล้วก็ดีใจในเวลาเดียวกัน หลังงานแปลรักฉันด้วยใจเธอ The Last Twilight ต้องเป็นงานสุดท้ายใน bkpp Project ค่ะ เพราะว่าอยู่กับโปรเจกต์นี้มานาน สอง ปีแล้วนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้อาจจะมีเพลงคู่กัน งานนี้พอถามถึงพระเอก เอ็ม วี ซิงเกิลหน้าว่าจะเป็นบิวกิ้นหรือเปล่านะคะ พีพีก็หยอดหวานสุดๆ กลางวงสัมภาษณ์ต่อหน้าสื่อแบบนี้เลยค่ะ
เขาก็เป็นพระเอกอยู่แล้วทั้งในจอและในใจ เราทำโปรเจกต์นี้กันมานานก่อนน่าจะเกิดโปรเจกต์นี้เราก็มีการเวิร์กช็อปหรือมีการเจอกันอีกคือเหมือนเรื่องราวต่างๆแบบหลายๆเหตุการณ์เราผ่านมาด้วยกันเราอยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยผมดีใจมากที่วันสุดท้ายของโปรเจกต์ก็ยังอยู่กับเขาอยู่แล้วก็หลังจากโปรเจกต์เราก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่
สำหรับผมกับพีพีผมว่าเราทั้งคู่แหละเรา happy มากๆที่เราจะทำงานด้วยกันแล้วเราก็รู้จักกันดีมากๆหลังจากนี้พอจบ bkpp Project มันอาจจะมีงานที่เหมือนเราต่างคนต่างไปทำด้วยแล้วก็เหมือนมีงานที่เราทำร่วมกันด้วย